สวัสดีจ้า เห็นจอเกมกันปะ หรือว่าไง ไม่เห็นก็บอกได้นะ ถึงเห็นก็บอกได้ ไม่ว่ากัน สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่เข้ามาทุกคนด้วยนะครับผม ชิวๆ เรื่อยๆ นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ถึงทุกคนจะยังไม่ดูแต่ก็สวัสดีไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นดูนะจ๊ะ โอเคนะ วันนี้จะมาโชว์กะให้ทุกคนเห็น เอ้ยปิดก่อนเดี๋ยวเขาเห็น perk เดี๋ยวเขารู้ จูแบบว่าโนหนึ่งของไทยก็ไม่ใช่ผมหรอกโม้ไปงั้นแหละ ก็ใช่แล้วจะโม้ทำไมล่ะ เนาะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับอันเมนได้นะไม่ว่ากัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องดูเต็มจอหรอกดูจอเล็กนี่แหละดูเต็มจอทำไมสวัสดีครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับผม ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับพิมพ์แชทสดมาคุยเล่นกันได้นะ ไม่ได้ว่ากัน คุณเล่นได้นะแต่อย่าเล่นเกินแบบว่าขอนัดแบบตบหัวเจ้าของช่องนี้ก็ไม่เอานะ สวัสดีครับผม กูหวัดดีหลายรอบเลยนะไม่เคยจะคิดหวัดดีกูกลับเลยเหรอ คุณดูบอกลืมไปแล้วว่ามีกู สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ คือแบบว่าตอนนี้ผมทุ่มเทมากเลยเหมือนทุกคนทุ่มทิ้งผมทุ่มทุกสิ่งทุกคนทิ้งทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย คือสวัสดีเด้งมาแล้ว2คนสวัสดีคนดูที่ดูอยู่2คนด้วยนะครับผมสามารถมิ้นมาคุยอะไรกันได้นะแชร์ไปให้เพื่อนดูก็ได้นะครับผมเป็นสตรีมเมอร์หน้าเก่าที่ผู้ติดตามน้อยนะครับผม รีช่องตัวเองไม่รู้จะกี่รอบแล้วจะไม่ดังสักทีเลย จนช่องที่มาเปิดที่หลังดังกันหมดแล้วอะ น้อยใจ น้อยใจนิดๆนะ สวัสดีเข้ามาดู2คนด้วยครับผมพิมพ์แชทสดมาคุยเล่นกันได้นะ จ้าสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเข้ามาดูเล่นคุยทักทายอะไรกันได้นะ ได้ด่านอะไรไม่รู้อะ เก็บสปินไว้เก็บสปินไว้เก็บสปินไว้ไม่รู้เก็บไว้ทำไมแต่เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้เผื่อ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  ปั่นไฟผมถึงกับปั่นไฟ ปั่นไปแล้วกด300โชว์ไป1 step ถ้วน ยังไงกด300ปั่นไป1 step ถ้วนกด300ปั่นไป1 step ถ้วน เจอ Nurse ว่ะเจอ Nurse ว่ะเจอ Nurse ว่ะไม่เคยเกรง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 เจอ Nurse ว่ะ สวัสดีคุณดูเข้ามาดู2ท่านด้วยนะครับผมดูสามารถเม้น เม้นแป๊บนึงนะ search มาที่อยู่ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเป็นยังไงล่ะเจอจุกไปหนึ่ง step ถ้วน เจอสวนกระแสเขาเรียกว่าตายยากคนจนแล้วตายยากคนจนสปินเนี่ยตายยากคนจน กับวิ่งกลับผมวิ่งกลับเพื่อจะไปผ่านผมวิ่งกลับเพื่อจะไปผ่านมันกระทืบเครื่องผมแต่ผมไม่เคยเกรงมันกระทืบเครื่องผมแต่ผมไม่เคยเกรงผมกลับมาปั่นต่อแบบหน้าด้าน ผมกลับมาปั่นต่อแบบหน้าด้านหน้าด้านหน้าทนผมกลับมาปั่นต่อแบบหน้าด้านหน้าทนผมกลับ300ไปอีกหนึ่งทีถ้วน ยังไงยังไงคนคนนี้ เขาบอกว่าคนคนนี้เกิดมาเพื่อที่จะรักเธอเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง เสร็จไปแล้วหนึ่ง EA จ้าก็มันดิจานก็มันดิชามก็มันดิมะม่วงมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ คืนนี้ต่อเลย คือแบบว่าให้เพื่อนโจกไปนะ คือแบบว่าเนื้อตัวนี้ก็ไม่ได้ค่อยเข้มหรอกนะแต่ก็ถามว่าเข้มไหมก็ไม่ค่อยเข้มหรอก ถ้าเทียบกับผมอะผมเข้มกว่าเยอะ ผมเอาสีมาราดตัวตัวเองฮะ เฮ้ย เดี๋ยวมึงอย่าถอนเป็นทำไม่ได้ นี่เดี๋ยวมันก็รู้ว่าเราอยู่นี่มึงนี่แมงส้นไง สวัสดีครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูเฮ้ยมึงใจเย็นๆสิ come back ใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคกลับมาปั่นต่อ เฮ้ยมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆอย่าขอโทษนะ เพื่อนโดนแขวนว่าคำว่าแฟนมาหลีมันคำก็อ่ะคำว่าแฟนมันมาแน่ครับมันมาแน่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 มาดิมาดิ ก็มาดิไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวมาดิ มาดิครับก็มาดิครับ มันอยู่นู่นก็มาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับไม่เคยเกรงไม่เคยกลัว มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะไฟแตงโมชาโยหิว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  หิวหิวยุงลุงยอยอยอโอเค ถือว่ารู้เรื่องสื่อสารกันดี300ไปอีกหนึ่งทีท่วน300ไปอีกหนึ่งทีท่วน เฮ้ยเพื่อนมึงคิดจะปั่นฟงปั่นไฟเลย300ไปอีกหนึ่งทีท่วน เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันลงเบสเมนต์ฮัลโหล เดนเนอร์ตัวนี้มันเอาเรื่องว่ามันจับอุ้มลงเบสเมนต์ลง VIP อ่ะทุกคนนึกว่ามันมาทางไหน ไป ค่อยเดินค่อยเดินใจเย็นครับใจเย็น มือกระทืบเครื่องมันไม่เห็นรอยเท้าผมใจเย็น ไม่เห็นรอยเท้าผมไม่เห็นรอยเท้าผมครับผมอุ้มไปแล้วจังหวะนี้ผมอุ้มเพื่อจะได้ใช้สปินผมเก็บสปินไว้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 เก็บสปินไว้ มันจะคาถือเพื่อน เพื่อนมานี่ฮีน ฮีน ฮีน กูจะเอาแต้มเอาไม่เอาก็ได้วะ เพิ่งรู้เนี่ยมันมีแฮกรูน มีแฮกรูนด้วยเหรอ มีแฮกรูนปั่นเสร็จไป2เครื่องกะโหลกอะ เนาะ อะไรเนี่ย เฮ้ยมันปั่นแล้วมันมีเสียงอื้ออาร้องเอออาเอออาเนี่ย มาแล้วมาเครื่องนี้ ไม่ได้มาเครื่องนี้เพื่อนพามาเครื่องนี้เลยแหละมึงใจเย็นอย่าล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 น ไปแล้วจังหวะนี้ เอา ได้อะไรกูวะ เอาแอตตี้ไวรัสขึ้นโอ้แอตตี้ไวรัสขึ้นเฉยเลยคนดูว่าไงล่ะ เสียงมันใกล้มาก ไปแล้วเสียงมันไปแล้วผมก็ไปแล้วเหมือนกัน อ๋อมันไล่เพื่อนไม่ได้ไล่ผมผมคิดไปเองสำคัญตัวมากอะกูอะ อุ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้วนะอย่านะไอ้เต้า ไปแล้วโอ้ย จำเอาอีกูจำเอาไปแล้วกูจำเอาไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนเจ็บ เพื่อนเจ็บ ฉันจะเป็นคนเยียวยาเธอเอง ฉันจะเป็นคนเยียวยาเธอเอง ตัวเธอมาให้กูหิว ภาระกูมึงอะ หิวนะหิวนะถัดปงถัดเปียสกเดียเดียเดีย ขัดละโอโทษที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  โทษทีนะโทษทีโทษที ใจเย็นนะ ปั่นไปนะปั่นไปนะ ไปเองไปเองปั่นไปปั่นไปไปเอง ไปเอง พี่ไปเอง ก็มาดิจานก็มาดิชาม อยากได้อะไรเดียอยากได้ชามหรือจานอาจารย์อาจารย์ชามชามเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เอาเพื่อนโดนอุ้มไปแล้วเพื่อนโดนอุ้มไปแล้ว แล้วเพื่อนอยู่ไหนล่ะเพื่อนโดนอุ้มไปแล้วแต่เพื่อนอยู่ไหนล่ะเพื่อนโดนอุ้มไปแล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนโดนอุ้มไปแล้วเพื่อนอยู่ไหนล่ะ เหี้ย เพื่อนหาย อะไรครับเนี่ย ปั่นเองก็ได้300ไปเป็นไงไอสัตว์300กูเอาไป150ก่อน พรันไฟ พันไฟแบบมีสมอปั่นไฟแบบมีสมอผมมาปั่นไฟแบบมีสมอ ปั่นไฟแบบมีสมอเรือ ผมปั่นไฟแบบมีสมอเรือ บิงไม่เลิกบิงไม่เลิกมันบิงไม่เลิกมันบอกเจอคนที่ใช่ยังไงก็ไม่เลิกยังไงดีผมปั่นไฟแบบมีสมอเรือผมปั่นไปแล้วปั่นแบบมีสมอเรือ โอ้ล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม ไม่เป็นไรปั่นไฟแบบมีสมอเรือ คนดูงงสมอเรือคืออะไร สวยแฮกรุ่นแตกกูก็ปั่นช้าเหมือนเดิมแหละไอสัตว์ ซ่อมแซมผมสูงสุดแล้วอะ อยากได้แต้มไล่ล่ามั้งอะ เป็นไงล่ะ300แบบสวยงาม300แบบสวยงามแล้วเป็นยังไง300แบบสวยงามแล้วเป็นยังไง ผมก็ปั่นเสร็จผมก็ปั่นเสร็จอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนผมคืนอะดรีนาลีนผมคืนผมจะไปช่วยเพื่อนแต่ผมจะบอกเพื่อนกับเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนเพื่อน แล้วผมก็ปั่นเอ้ยไม่ใช่แล้วผมก็ไปแล้วผมก็ปั่นเฉยเลยสัตว์ ไปแล้วไปแล้ว ตะรุมตุมปงโอ้แม่ในมุมบัวปั๊บ อย่าเปิดไอ้ควายเผือก ไอ้กูจะบ้าตาย กูยังไม่ได้แต้มโดนไล่ล่าเลย โอ้ยแม่ย่อยเอ้ย แผลทอดเหรอ อยากลงท่อครับคนดู อยากลงท่อครับ ไม่มีท่อไม่ลงก็ได้ แล้วตอนนี้มันไม่ได้เข้มหรอก ผมโหด คือไม่มีท่อก็ไม่ลงท่อนะ ไปก็ได้ ไม่ลงท่อก็ได้ พี่ออกมาได้ ริง มาแล้ว ปิ๊ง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  เย้ เสีย จ่าแม่ ขึ้นเฉยเลย คือเฉยเลยคนเดียว ได้แรงเฮียได้แรงฟรีโดยที่กูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยเนี่ย เออทำไมกูได้แรงฟรี อันนี้งองูในหัวอยู่เลย แล้วกูเก่งเกินไป กูเก่งเกินไป อ๋อใช่ กูเก่งเกิน หนีไป stream ในเฟซดีกว่า ตามผมไปนะ ก่อนหน้านี้ผมทิ้งแบบว่าลิงก์ stream ในเฟซอยู่สำหรับ stream นี้ไปแล้ว